ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
เข้าสู่เขาวงกตยักษ์ เอาล่ะ เอาล่ะ นายสองคนอย่าสู้กันเลย ช่องเก็บของ เอานี่ นั่น มีปาร์ตี้อื่นทางนั้นด้วย ปาร์ตี้ นี่มันอะไรเนี่ย นักดาบสามคนกับนักบวช ไม่ก็นักเวทอีกคน น่าจะเป็นพวกมือใหม่นะ ฉันหมายถึงพวกเขาดูไม่ค่อยมีของสวมใส่ ดูจากการพูดคุย พวกเขาน่าจะคุ้นเคยกับเขาวงกตนี้ดี พวกเขาน่าจะได้เข้ามาที่นี่บ่อยๆ แต่เข้ามายังไงกันล่ะ หัวหน้าห้องเข้ามาผ่านทางความฝัน หรือเจ้าพวกนี้ปาร์ตี้กันทุกครั้งที่ฝันเลยงั้นเหรอ แล้วมือใหม่กับอุปกรณ์ที่พวกนั้นพูดถึงคืออะไรล่ะ หรือว่าพวกนั้นเก็บเลเวลขณะที่ฝันได้งั้นเหรอ เหมือนกับความสามารถเกมเมอร์ของฉันน่ะเหรอ ว่าไงเด็กน้อย ฉันชื่อปาร์คซังชุน พวกนายเริ่มลงดันมานานหรือยัง ลงดันเหรอ นั่นมันคือคำศัพท์ที่ใช้เรียกเวลาที่มีใครเข้าดันเจี้ยนใช่ไหม เฮ้ยพวก อย่างกับคนแก่แน่ คำที่นายใช้แม่งโคตรเก่าเลย พวกเขาน่าจะเป็นมือใหม่ เราต้องปล่อยพวกเขาไป พวกเขาน่าจะเอาตัวรอดได้ นายเพิ่งเคยเห็นมือใหม่หรือไง แล้วพวกนายล่ะ ดูท่าจะไม่ค่อยดีนะ ฉันไม่เคยเห็นคนมากขนาดนี้ในคราวเดียวมาก่อนเลยแฮะ ขอพรแห่งเผ่าไวกิ้ง จงสถิตแก่เรา ฆ่ามัน โอ้ บ้าจริง พวกกิลด์ไวกิ้ง ดวงดีอะไรแบบนี้เนี่ย จุงฮลุง ระวังหลังให้ด้วย พี่ชิลินไปกันเถอะ ได้เลย เกิดอะไรขึ้น ข้างั้นเหรอ จีฮาน เกิดอะไรขึ้น อย่ากังวลเลย เธอจะไม่เป็นไร เจ้าพวกปากดี ฉันจะจัดการมันเลยไหม อี อะไรของเธอเนี่ย ทำไมเราไม่สังเกตการณ์ไปก่อนล่ะ ฉันว่าฉันพอจะเดาได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ ดาบสายฟ้า สายลมหนาวจากทิศอุดร จงแช่แข็งพวกมัน <laughs> หือ เวทน้ำแข็งไม่ได้ผล ใช้อย่างอื่นเซ่ อึก เออ แค่ พวกเจ้าน่ะตายไปแล้ว มัด มัด มัด
อะไรเนี่ย
มัด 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 ปล่อยนะโว้ย เฮ้อ ตอบคำถามมาก่อนแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ผมหาคำตอบได้ ข้อแรกคนพวกนี้คืนชีพได้ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง สำหรับพวกเขาที่นี่เป็นที่วิเศษในความฝัน 2. พวกเขามีหน้าต่างสถานะเหมือนผม แต่พวกเขาถูกล็อกอาชีพ ผมต้องพูดว่าประหลาดใจดีไหมเนี่ย และ 3. ถ้าพวกคุณปาร์ตี้กัน พวกคุณก็จะมาเกิดในที่เดียวกัน ในการฝันแต่ละครั้ง น่าประหลาดใจอีกแล้ว 4. หลังจากถูกผู้เล่นฆ่า ศพจะยังคงอยู่ระยะหนึ่ง ใครก็ตามสามารถเอาของจากศพไปได้ ช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการฆ่า แหม ประหลาดใจจัง 5. คุณจะไม่สามารถกลับเข้าเขาวงกตได้อีกในวันนั้นหากคุณตาย คุณต้องหลับในวันถัดไปเพื่อเข้ามาอีกครั้ง ช็อกเลยนะเนี่ย 6. สกิลที่ได้เรียนในนี้ไม่สามารถใช้ในโลกจริงได้ และผมไม่สามารถมองเลเวลกับความสามารถของคนในนี้ได้ ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละนะ แล้วเอ็งจะปล่อยพวกตูไหมเนี่ย เราจะฆ่าแก เฮ้อ เสียงดังกันจริง ถ้านายได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ช่วยปล่อยพวกเราได้ไหม นะ อีน่ารัก ปลด ไอเด็กบ้าเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ใช่ หน่อย มัด พวกนายนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ พวกนายคิดว่าฉันจะปล่อยพวกนายไป หลังจากที่พูดแบบนั้นกับฉันอย่างนั้นเหรอ เอ้ย อีแย่แล้วล่ะพวกเรา